สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับนายครูในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในไอดีของคุณซินะนะครับเซิร์ฟเวอร์ 516 นะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวทางด้านของอาวุธซุยริวUR นะครับ ก็เข้าตู้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ นี่นะครับ ก็คือคุณซินะได้ทำการสุ่มไปแล้วนะ ก็คืออัพไปแล้วเดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์นะ เอฟเฟกต์นี่ครับ สวยจะจัดเลยนะ แต่ damage ก็แรงขึ้นโอกาสติดกระดูกแตกก็ มากขึ้นนะ ถือว่าดีมากๆเลยอะ นี่นะครับ สีดาวเหลืองสีดาวม่วงนะ พลัง 20 ล้าน part 2นะ ก็ถือว่าเป็น part 2บวกอาวุธ3ดาวไปเลยแล้วกันนะ โอ้โห ตึงจะจัดเลย ของก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ตามเดิมเลยนะ ก็เป็นเซตพลังไฟนะครับ เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์กับอัตรา critical นะ ส่วนการรับนี่คือยังเป็นโบนัสต่อสู้3แถว คือแบบผมอยากได้เหมือนกันนะ อ่ะ ส่วนพัฒนาก็ใกล้ใกล้ขึ้น5ดาวเหลืองแล้วนะครับ ก็ขายประมาณ 4 ช่องนะ ก็น่าจะคาดว่าน่าจะไม่นานนะ ส่วนปลุกตื่นก็ ยาวๆเลยทีนี้ แผนทักษะก็ตามเดิมเลยครับ เป็นครบดาวกับไททารุนะ มา เดี๋ยวเราไปลองหาหวดคนในลานประลองดูแล้วกันนะ มาครับ เข้ามาที่ลานประลองเลยนะ เดี๋ยวขอตีกับ คนสักประมาณอันดับ4อันดับ5แล้วกันนะNo Money X ก่อทีมเต็มไหมเนี่ย Never เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าเราใส่ทีมอะไรบ้าง ไม่ได้ G4 มาล้างสตันหรอ อ๋อ แต่ว่าคุณเซนะเล่นเป็นซอมบี้แมนแฮะ หรือว่าไม่ได้สลับตัวก็ไม่รู้นะ เพราะว่าอันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ มันเลยไม่สามารถเล่นข้ามเซิร์ฟได้นะ มันเป็นวันจันทร์ ตามนี้แล้วกันนะ ก็ตามนี้คุณเซนะตั้งไว้เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปตีกันทางด้านของเนเวอร์นะครับ แต่ว่าเนเวอร์มีเมทัลไนท์ มีเมทัลไนท์ผมขอเอา G4UR ไปแทนก่อนนะ ก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนคืนทีหลังนะ มาครับ เดี๋ยวเรามาตีเนเวอร์ดูก่อนนะ อ่ะ 21 ก็ขออนุญาตคุณเซนะด้วยนะครับ มาลุยกับเนเวอร์ เอ้ยลุยกับเนเวอร์เลยนะ มาดูกันนะว่าซูริวจะแรงขนาดไหนนะ แต่ช่วงนี้คือไซตามะนี่คือวิดพื้นนานเหมือนกันนะ เหมือนจะเป็นทางด้านของ speed ของเนเวอร์ได้เปิดก่อนนะ ใช่ไหม อ่ะ speed เนเวอร์เปิดก่อนนะครับ ไม่เป็นไร อ่ะสปีดแมนเปิดมาครับ แล้วก็ไล่กลยุทธ์ฝั่งฮีโร่นะ นี่ต่อยไปกันทีหนึ่ง โดนทัศมกิซ้ำไปเท่าไหร่วะน่ะ25 ล้านหรือ200 ล้านวะ อุ้ย เนเวอร์ถึงกับแบบเซนะ จะจบไวเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โดนเมทไนสตันมาอีกนะ แต่ไม่เป็นไรเรามี G4UR ล้างสตันให้ เนเวอร์ได้ใส่ก่อนนะ มาแล้วซุยริวของเนเวอร์ โอ้โหอาวุธสามดาวสุดหล่อเท่ ต่อยหน้าหนึ่งที ต่อยหน้าอีกหนึ่งที โอ้แต่ของเนเวอร์เป็นพาร์ทหนึ่งนะครับ แต่อาวุธสามดาวนะ อาวุธสามนี่คือแบบให้จะจัดเลย มาซอมบี้แมนเราได้เปิดคืนบ้างนะ ปาดไปครับ12 ล้านนะ ทาสมกิไล่อันตีไป กึ่มไป29 ล้านนะ มาแล้วซุยเราง้างหมัดมาแล้วนะ มาแล้วครับกระทืบเท้าใส่แถวหน้าไปเปี้ยง21 ล้านนะ เพิ่มหนึ่งที กระทืบอีกหนึ่งที อุ้ย เดเวอร์ถึงกับแบบใส่ตั้งทีมเลยนะเหลือพี่ดำตัวเอง ติดไม่ย่อท้อนะ โอ้โห มันแรงเกินต้านนะ ถึงกับแบบพี่ดำแบบยืนงงเลยทำไมทิ้งเราไว้คนเดียววะ <laughs> ใช่ไหมทิ้งพี่ดำไว้คนเดียวในสนามเลยนะ ดูทรงน่าจะวันเทิร์นคิวแล้วเนี่ย ยังไม่ตายด้วย ติดไม่ย่อท้อนะ สลายแรงผิดไปตายเลย โอ้โห จบไวจริงๆนะ โอ้โห วันเทิร์นคิวนะ แต่มันก็วิดพื้นนานนะอ่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนตัวคืนไว้ก่อนนะ ฟินิกแมน โอเค มา เดี๋ยวผมจะไม่ใช้ไปต่อนะ เดี๋ยวไปให้ดูตอนที่ตีกับพี่ปอนแล้วกันนะ ก็คือ3 ชั่วโมงที่แล้วนะ มาดูกันครับว่าชนะพี่ปอนได้ยังไงนะ อ่ะ คุณศินะเล่นเป็นทางด้านของซัปเปอร์แมนจริงเนี่ย แต่ผมว่าเล่นโซนิก UR คุ้มกว่านะ ไหมครับโซนิกของพี่ปอนเปิดมาก่อนนะ อยู่ที่65 ล้านติดโล่เลย มาครับโดนทัศกิไล่ตีนะ รู้สึกเหมือนพี่ปอนนี่จะจัดอาวุธ4 ดาวเหมือนกันนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจัดที่เซิร์ฟไหนนะ5 515 หรือ555ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะผมไปเห็นรูปในกลุ่มมานะ เลยไม่ได้แอบถาม แต่เห็นจัดอาวุธ4 ดาวไม่น่าจะเซิร์ฟนี้เนี่ยแหละ ขอพี่ปอนถึงกับอาวุธ4 ดาวเลยนะ จัดหนักจัดเต็ม ดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะ อ่ะส่วนกันไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่ปอนน่าจะโดนได้ต่อยก่อนนะ มาแล้วสวยเร็วของพี่ปอนขอกระทืบใส่คุณซีน่าไปแถวหน้า18ล้าน ทืบหน้าไอ้ทืบหลังหนึ่งทีทืบหน้าหนึ่งทีกระทืบหลังอีกหนึ่งที เอ๊ะ สามจมูกที่แล้วเหมือนจะยังไม่มีอาวุธปะของพี่ปอนเนี่ย รู้สึกเหมือนจะยังไม่มีอาวุธนะครับ นะฮะ อ่ะไม่เป็นไร ถือว่ามาดูอาวุธของคุณเซนะแล้วกันนะ แล้วก็โดนแทงท็อปก้อนหินพิทักษ์โลกมานะ55ล้าน แรงจะจัดเลย มาแล้วซอมบี้แมนอุ้ย ไล่ต่อยไปก่อนนะ53ล้านโอ้โห นี่นะข้อดีของ part 2นะ ซอมบี้แมนป่าไปครับ31ล้านแล้วสมเกตไล่อันติต่อนะ มาแล้วซุยริว ง้างหมัดแล้วนะ ง้างมาแบบเตรียมเอาจริงแล้วอะ มาแล้วครับซุยริวกระทืบแถวหน้าหนึ่งทีอาวุธ3ดาว25ล้านต่อยหลังอีกหนึ่งทีต่อยหลังอีกหนึ่งที ก็ต่อยหลังอีกหนึ่งทีอุ้ย ย้ำไป3ทีตายหมดเลยนะ พี่ดำไม่ย่อท้อก็หายไปด้วยเลยอ่ะ แรงเกินไปเปล่าอุ้ย เอาถึงกับพี่ปอนถึงกับเซนะ เกินไปแล้วนะ นี่ขนาดแค่ turn แรกเนี่ยเหลือแค่ซูเรียวตัวเอง โอ้โห จะโกงไปไหนล่ะครับเนี่ย นี่ขนาดแค่ turn แรกเองนะจะตายหมดแล้วอ่ะ อุ้ย โดนสนามแรงบิดไป ดูทรงน่าจะ2 turn จบแล้วเนี่ย จบไวจะจัดเลยนะ ก่อนที่ซูริวยังไม่เข้านี่คือแบบ มีแบบ10 turn นะ เดี๋ยวนี้นี่คือแบบจบไวมากๆเลย เพราะว่ามันต่อยแรงเกินไปนะถ้าเจอคนปั้นสุดอะ <laughs> มา สุยริ้วของคูซินะกระทืบใส่ พี่ปอน ทืบไปหนึ่งที่อุ้ย ปิดเกมเลยเหรอ เกินไปหรือเปล่าเนี่ย มันแรงเกินไปนะ2 turn จบเลย จบไวมากๆเลยนะ แต่ก็ยังไม่สามารถตีกาโอเรนเจอร์ได้นะ แต่ว่าเหมือนจะตีได้แหละเดี๋ยวพาไปดูอีกสักแมตช์ละกันนะไปดูกันเลย อันนี้ก็เป็นแมตช์ที่พี่ อาร์ตไปชนะกาโอเรนเจอร์นะ มาดูกันว่าชนะได้ยังไงนะ และแถมกาโอนี่คือไปเอาพุริมาเล่นอีกนะ เนี่ยเขาไปเอาซับเปอร์แมนมาเล่นกันนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดียังไงนะ แต่ผมว่าโซนิก UR ก็ยังได้เปรียบกว่าอยู่ดีแหละเพราะว่า มันได้ทั้งหักลูกไฟแล้วทั้งหลบหลีกนะถ้าพาสองอะ คือข้อดีมันเยอะกว่าไง โอสานาก็โกงนะหัก5ลูกเลยอะ อุ้ยทัดปั่นไป62ล้านเลยนะ แล้วก็โดนพุริสตันอีกนะ พุริก็ยังเป็นอีกตัวนึงที่ถือว่าโกงนะถ้าแบบเราไม่ได้เล่นตัวชุบอะ โกงมากๆเลย มาแล้วก็โดนกาโอใส่ก่อนเลยนะ ทัตสึมากิปั่นมา43ล้านนะ มา ใกล้ถึงคิวแล้ว โดนพี่ดำตัวเองอัดหน้าอีกนะ นะ ซูริวของกาโอมาแล้วนะ กาทืบ1ที33ล้านนะอุ้ย อุ้ย โอ้ย ตายหมดเลยนะ โอ้แต่ยังดีนะที่แบบมีนกควายชุบอ่ะ แรงเกินไปนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเอา4ดาวหรือ3ดาวนะ แต่ดูเรื่องทรงอ่ะน่าจะ4ดาวนะถ้าให้ผมเดา แต่ผมเพิ่งสังเกตนะว่ากาโอเอาทางด้านของพี่ดำออกนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาพี่ดำออกได้ยังไง ตัวสุดจะโกงไม่น่าเอาออกนะ เอาพี่ดำออกนี่คือแบบชีวิตเปลี่ยนเลยนะ มาต่อยคืนบ้าง โอ้ยโดนสวนคืนเหมือนกันนะ มาโดนทัตสึมากิปั่นไปก่อนเลยแล้วกันนะ88ล้าน ดูทรงอาจจะ2 turn หรือ3 turn จบก็ได้นะ มาสวยเร็วง้างหมัดมาแต่ไกล ยัดหน้าไป55ล้านแล้วต่อยอีกหนึ่งที แล้วก็ต่อยอีกหนึ่งที แล้วก็ต่อยอีกหนึ่งทีอุ้ย กาโอยังยืนได้อยู่ว่ะ แข็งมากเลยนะ แต่ถ้าเซมกีก็ตุยไปเรียบร้อยนะ เหลือแค่พุริแล้วก็โซเรลกับโซนิกนะ เดี๋ยวฟินิกแมนจับทุ่มไปนะ มาครับเข้าสู่ turn ที่2นะซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็ล่วงเงี้ยเพราะว่า โดนทัตสึมากิแก้ทางนะ ก็คือสนามแรงบิด โดนโพลิเกใส่อีกแล้ว stun อีกแล้วนะ พี่ดำนี่คือไม่ได้เล่นเลยนะ อ่ะสนามแรกมีไปรอบนึง มา พร้อมแล้วนะ อ่ะสมัยป่าไปครับ แล้วก็โดนทัศนกิไล่ตีเหมือนเดิมนะ ซุยริวตายเลยไหม ยังไม่ตายนะหรือเปล่า ยังไม่ตายนะเพราะว่าติดโล่ มา โดนพี่ดาตัวเองอัดหน้ากันนะ อุ้ยนกตายเลยมา ซุยริวขอกระทืบเสียกาโอหน่อยแล้วกัน กระทืบอีกหนึ่งทีกระทืบอีกหนึ่งที ต้องกระทืบอีกหนึ่งทีอุ้ย ยังติดโล่อยู่นะ โล่เยอะจริงๆนะ โอ้แต่ซุยริวตายไปแล้ว เหลือแค่โพลิตัวเองนะ กับซอมบี้แมนที่ทำอะไรไม่ได้ เสียกาโอบังอาจเอาซูเปอร์ดักชายออกเหรอโดนไปดิ ซูเปอร์ดักชายจะเอาออกได้ก็ต่อเมื่อคิง UR เข้านะครับแต่ว่า คิง UR จะต้องมีอาวุธ3ดาวนะ เพราะว่าเหมือนมันจะเพิ่มกระหน่ำด้วยแหละ ก็คือนี่แหละตัวแทนพี่ดำนะ แต่พี่ดำนี่คือแบบใช้คุ้มจริงๆอ่ะผมบอกเลยอุ้ย โดนซูริวตัวเองอัดหน้านะ โอ้โห แหมแสบจริงๆ ไล่ติไปนะ ไปจับแถวเดิมเลย สงสัยผู้ที่จะหลงรักซูเปอร์ดักชายนะจับซูเปอร์ดักชายนี่คือ3รอบละ สงสัยแอบรักนะ กามาดิ แล้วก็โดนไม่นับตัวเองปั่นอัดอีกแล้วนะ ถึงกับขึ้นไปพลังงานเลยโอ้แล้วโดนจับซูเรียว UI แล้วนะ โดนอัดตัวเองอีกดิ โอ้โดนยัดหน้าตัวเองมา31ล้านนะ โดนอโซกิแป้งตีไป ยืมมา4เลยนะโอ้โหเทิร์น4ก็ยังไปจับซุปเปอร์ดักชายนะสงสัยจะหลงรักจริงนะเนี่ย ไม่หลงรักจริงนี่คือเขาไม่ย้ำนะ สงสัยจะแบบ เห็นซุปเปอร์ดักชายแบบเซ็กซี่เลยใช่ปะ ยังติดโล่อยู่อีกนะโล่กีเรียวนี่คือแบบเหลือเยอะจริงๆ แต่ซูริวเราก็ไม่ได้เตะต่อนะเพราะว่ามันโดนจับต่อไง มันโดนจับไปมันก็ไม่ได้ใช้งานนะ แล้วคือ ดูทรงนะ โดนซูริวตัวเองเตะอัดอีกอะ โดนไม่ดำปั่นใส่นะ แล้วก็ไปจับเหมือนเดิมนะ ไปจับพี่ดำเฉยเลย โดนสนามแรงปิดนะ มาแล้วก็ไปจับ ซุยเร็วอีกแล้วโอ้โห ขยันจับนะ ยื้อไปถึง turn ที่5นะ ยื้อแบบยื้อจะจัดเลยนี่ขนาดกาโอแบบไม่ได้มี super dark ชายนะ ถ้ามี super dark ชายนี่คือผมว่าน่าจะนานกว่านี้อ่ะ นี่ไง ยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้โหโล่ยังมีอยู่อีกนะโล่กิโลนี่คือแบบเหลือเยอะจริงๆข้าม turn หมดเลยทีนี้ แล้วก็ไปจับซุยเร็วอีกแล้วนะ โดนอัดแถวตัวเองอีกนะโอ้38 ล้าน เจ็บเลย โอ้โหอะไรเด้งวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะลบ Free Fire ในคอมนะรู้สึกแบบมันเด้งแบบตอนอัดคลิปบ่อยมากเลย โอ้โห เยอะไปถึง turn ที่6เลยนะโอ้แตกดีนะ แข่งจริงๆนะกาโอเรนเจอร์ เดี๋ยวไปดูทีมหลังหน่อยนะว่า ใส่พี่ดำคืนหรือยัง นะ ใส่พี่ดำกลับมาแล้วนะ แหมเสียกาโอแอบถอดออกนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ มา รีวิวไอ้ทางด้านของอาวุธสามและของ ซุยริวUR นะครับ ส่วนไอดีผมเองก็น่าจะรอ return อ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยมาอัดคลิปจัดกันอีกทีนะ ส่วน part 2ก็ รอต่อไปนะเพราะว่า มัน330ใบแล้วเมื่อเช้าผมสุ่มไป10ใช่ปะยังไม่ได้หินพัฒนาอีกนะ เกลือจริงๆนะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย